สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนมาดูวิธีกำจัดแมลงแบบง่ายๆ ปลอดภัยไร้สารเคมีด้วย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
พริกแกง สูตรนี้ดีนักแลหมูอ้วนทำเองใช้เองลองแล้วดีมากๆ มาดูการผสมน้ำหมักไล่แมลงสูตรพริกแกงเผ็ดกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือพริกแกงเผ็ดนั่นเองนะคะ หมูอ้วนทำผสมแล้วแล้วสามารถที่จะไล่เจ้าหนอนชักใยนะคะหนอนผีเสื้อต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากเลยวิธีการทำนะคะ เราจะนำพริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงผัดเผ็ดเนาะ มาผสมกับน้ำเปล่านะคะ อัตราส่วนผสมนะคะในการทำน้ำหมักไล่แมลงสูตรพริกแกงเผ็ดนะคะ ก็คือพริกแกงเผ็ดสองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะตักแบบนี้ หนึ่งช้อนนะคะ ช้อนพูนพูน พูนไป <laughs> อีกช้อนหนึ่งแบนๆหน่อยสองช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ หรือหรือ ครึ่งขีดก็ได้ มันน่าจะประมาณขีดหนึ่งอะสองช้อนโต๊ะ นะคะ พริกแกงเผ็ดสองช้อนโต๊ะต่อน้ำนะคะหนึ่งลิตรนะคะ อันนี้หมูอ้วนเตรียมน้ำไว้หนึ่งลิตรนะคะ ในในนี้เราจะนำน้ำมาละลายพริกแกงก่อนที่จะกรองแล้วก็ค่อย กรอกนั่นเองนะคะ อันนี้เราจะละลายพริกแกงก่อนนะคะ วิธีทำง่ายมากนะคะนำพริกแกงเผ็ดมาละลายกับน้ำนะคะ หมูอ้วนจะละลายน้ำแค่หน่อยเดียวนะคะ เพื่อที่จะกรองน้ำไปผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนั่นเอง สูตรนี้ใช้เห็นผลดีนักแลนะคะ เพราะว่าหมูอ้วนโดนหนอนผีเสื้อตัวเล็กๆนะคะระบาดนะคะ ใช้ตัวนี้ไปหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ก็สามารถควบคุมการเกิดของมันได้ สูตรนี้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ อันนี้คือสูตรเข้มข้น สูตรนี้คือ ใครที่โดนแมลงกวนแล้วทำอันนี้นะคะ แต่ถ้าแค่ป้องกันเนี่ยก็คือหนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรเวลาไปฉีดพ่นนะคะ แต่เราจะใช้หนึ่งลิตรเลยต่อสองช้อนโต๊ะเนี่ยไปฉีดพ่นเลยกำจัดเลย ให้มัน ผัดเผ็ดไปเลย <laughs> พริกแกงเผ็ดนะคะ เป็นหนอนผัดเผ็ด <laughs> เมนูใหม่เปิดพิสดาร หนอนผัดเผ็ดนะคะวันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ได้แล้วเราก็จะเหลือเศษพริกแกงประมาณนี้นะคะถ้าอันนี้คือเหลือเศษพริกแกงเยอะเดี๋ยวหมูอ้วนจะละลายเพิ่มนะคะก็คือเอาน้ำตัวเดิมนั่นแหละค่ะใส่เข้าไปนะคะเพราะว่า ยังเสียดายอยู่นะคะจะได้เข้มข้นสุดๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะละลายใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้วิธีการใช้ถ้าใครที่แมลงลงแล้วนะคะ ฉีดพ่นตัวนี้ได้เลยไม่ต้องผสมน้ำแล้วไปฉีดที่ต้นนะคะ ส่วนใครที่จะป้องกันควบคุมนะคะก็เอาไปผสมน้ำได้ยี่สิบลิตรนะคะแล้วก็ฉีดพ่นให้รอบบริเวณก็จะเป็นการควบคุมป้องกันแล้วก็บำรุงพืชไล่แมลงไปในตัวด้วยนะคะทำได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งถึงสองครั้งทำได้เลยแต่มีข้อแม้นะคะข้อควรระวังในเวลาฉีดเนี่ยมันเผ็ดมันร้อนมากนะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรพริกมันจะแสบร้อนมือโดนหน้าโดนตาโดนไม่ได้เลยพยายามควบคุมตัวเองหน่อยใส่ถุงมือหรือใส่หมวกใส่แมสนะคะป้องกันดวงตรงดวงตาเพราะว่าเวลาลมมาเนี่ยโดนมากับตัวแล้วนะคะมันแสบมันร้อนนะคะขนาดคนยังทนไม่ไหวแล้วนะภาษาอะไรกับหนอนผีเสื้อเจอกันค่ะวิธีการทำง่ายมากเลยเสร็จแล้วเราก็จะไปใช้นะคะถ้าใครตรวจพบแปลงตัวเองมีร่องรอยนะคะเอาแค่ร่องรอยต้องทำเลยนะร่องรอยร่องรอยของหนอนนะคะมันจะเป็นยังไง นี่คือร่องรอยของหนอนหนึ่งหนึ่งร่องรอยนะคะ เพี้ยล่ะร่องรอยของเพี้ยเป็นแบบไหนนี่คือร่องรอยของเพลี้ยนะคะเพลี้ยมันจะเป็นจุดเล็กๆๆๆนี่เห็นไหมนี่ เพลี้ยมาดูดน้ำเลี้ยงของใบอันนี้ร่องรอยมีหนอนแล้วมีเพลี้ยแล้วนะคะมาดูเคลมาดูเคลอ่อนๆของเราเพิ่งโตน้องโดนทำร้ายน้องมีร่องรอยเห็นไหมคะทุกคนนี่มีร่องรอย เห็นไหมใต้ใบก็โดนไปหมดเลยนะคะนี่คือร่องรอยของหนอนถ้าใครที่เจอพืชเจอผักเจอเคลของตัวเองมีลักษณะนี้เห็นไหมคะนี่ ใช้สูตรนี้ได้เลยวิธีการใช้ง่ายมากหมูอ้วนจะปั๊มแล้วนะคะทุกคนต้องระวังนะหมูอ้วนจะฉีดพริกแล้ว หลายคนบอกว่าหน้าร้อนปลูกผักยากไม่ยากนะนี่หมูหมูอ้วนก็ปลูกอยู่นะคะ ปลูกง่ายมากหน้าร้อนปลูกง่ายกว่าหน้าฝนนะคะแค่รดน้ำให้ได้แค่นั้นเอง โอเคมาค่ะวิธีการนะคะ ระวังอย่าอยู่ใต้ลมเด็ดขาดเวลาฉีด น้ำหมักสูตรพริกนี้นะคะอย่าอยู่ใต้ลมสวมถุงมือใส่หน้ากากนะคะถ้าไม่ชำนาญ ฉีดแบบนี้ได้เลย <laughs> ลมมาพอดี ลมมาพอดี เอาใหม่ไม่แล้วหัวมันฝอยเกิน โอเคไหม วิธีการนะคะ ฉีดเหนือลมนะทุกคน ฉีดไปได้เลยอย่างนี้ เห็นไหม วันนี้เราจะทำผัดเผ็ดคะน้าเคล <laughs> กะหล่ำ นี่นะคะ เราก็จะฉีดแบบนี้เลยนี่ทุกคน ทุกคนดูมันกระโดดดึงดังออกมาเลยนี่เพี้ย เห็นไหมคะ กระโดดออกมาเลยนะ ตัวหนอน ใช่ไหมหรือว่านี่อ้ายทุกคน ตัวหนอน เดี๋ยวให้ดู ดูมันขยับ เมื่อกี้มันหลับอยู่มันโดนไป เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะไปนะ อยู่ไม่ได้ นี่ดู ว้าพี่โก้ดู เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ทุกคน <laughs> กระเด็นเลย อืม เดี๋ยวรู้กัน <laughs> ค่ะ พอเราฉีดพ่นนะคะ เท่านี้นะคะ การแนะนำของหมูอ้วนก็คือฉีดเช้าแล้วก็เย็นนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเราฉีดตอนเช้า พรุ่งนี้เราฉีดตอนเย็น ทำทุกวันครบหนึ่งอาทิตย์นะคะ แมลงมันก็จะหายไปนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครแมลงลงแล้วขอร้องว่าให้ทำทุกวันนะคะ แล้วถ้าเราเห็นตัวหนอนเนี่ยเราก็หยิบออกด้วยนะคะ นี่อย่างตัวหนอนเมื่อกี้นี้มัน หมูอ้วนมีนะคะ นี่คือหนอนไปแล้ว หนอนที่มันถูกฉีดนะคะ มันมันไปแล้วทุกคน เห็นไหม แต่ไม่ได้ตายนะ เพียงแต่ว่ามันหาทางออกแล้ว ไม่ไม่ไม่ต้องการอยู่แล้วนี่ ไม่ได้ทำให้หนอนตายนะคะ แต่จะทำให้หนอนหายไป หายไปทางอื่น โอเค แค่นี้เองนะทุกคน เจ็ดวันนะคะ ตอนนี้ถ้าใครต้องการฉีดพรมเพื่อป้องกันยังไม่มีแมลงนะคะ หนึ่งลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นใบ ฉีดปุ๊บใบเขียวใบเด้งใบดึงด่างดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เคลที่เราก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ฉีด เคลเราจะบานๆ แต่พอเราฉีดไปแล้วปุ๊บ เคลดึงด่าง เดี๋ยวหมูอ้วนจะย้อนภาพให้ทุกคนดูเลย เคลดึงด่างมาก นี่พี่โกซูม มันดีดขึ้นมา มันยิ่งกว่าปุ๋ย มันคือยาไล่แมลง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกำจัดนะคะ ตอนนี้หมูหมูอ้วนเพาะเมลอนไว้นะคะ เมลอนก็เริ่มมีใบห่อใบอะไรแล้วนะคะ เราก็ทำเลยนะคะ ป้องกัน ดอกไม้ก็ได้ ฉีดป้องกันหมดเลยนะคะ สลัดได้หมดนะคะ ดอกไม้เนี่ยบำรุงเหมือนกันหมดนะคะ เวลาปลูกเนี่ย ดูแลเหมือนผักสลัดเลย มันก็จะสวยงาม กะหล่ำปีนะคะ ใช้กระถางแปดนิ้วปลูกเหมือนเดิมนะคะ สูตรหมูอ้วน ให้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งนะคะ ตัวกะหล่ำปีนี่เราต้องให้ปุ๋ยเยอะหน่อยอาทิตย์ละครั้ง เพียงเท่านี้นะคะสวนของเราเนี่ยก็จะปลอดภัยจากโรคและแมลงที่สำคัญเนี่ยนอกจากเป็นการกำจัดแมลงแล้วยังเป็นการบำรุงพืชไปในตัวด้วยนะคะ ปลอดภัยไร้สารเคมีแค่พริกแกงเท่านั้นก็สามารถที่จะทำให้เรานะปลูกผักได้ง่าย แล้วก็ไม่ ต้องกังวลในเรื่องของโรคและแมลงด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังเผชิญกับแมลงต่างๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีผีเสื้อมาบินนะคะ เป็นฤดูของหนอนผีเสื้อชักใยก็ดีแม่บินก็ดีนะคะ ก็สามารถลองทดลองใช้สูตรนี้แบบหมูอ้วนได้เลย เพราะว่าหมูอ้วนเนี่ยใช้แล้วแล้วก็ดีเห็นผลมากๆนะคะ จึงมาทำคลิปอันนี้แนะนำให้กับทุกคนได้มีเทคนิคดีๆไปกำจัดป้องกันนะคะ ดูแลพืชผักของตัวเองในสวนของตัวเองนั่นเองนะคะ ส่วนนะคะก่อนจะจากกันไปในวันนี้หมูอ้วนก็มีสินค้าต่างๆเอาไว้บริการเหมือนเดิม ถ้าใครต้องการที่จะปลูกผักได้สวยนะคะ แต่ไม่อยากที่จะปรุงดิน หรือไม่อยากที่จะทำปุ๋ยเองก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างด้านนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หมูอ้วนมีสินค้าไว้บริการหมดเลยนะคะ ทุกแพลตฟอร์มของโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Facebook หรือ Line แอด ไลน์ ส่วนตัวเนี่ยก็มีสินค้าไว้บริการนะคะ สินค้าที่หมูอ้วนจำหน่ายนะคะ ก็คือดินปรุงปลูกปุ๋ยหมักเป็ดน้ำหมักสามสูตรและยังมีอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชั้นบันไดกระถางต่างๆนะคะ ก็มีไว้บริการแค่ทุกคนทักเข้ามานะคะ หมูอ้วนยินดีที่จะแนะนำแล้วก็ ให้คำปรึกษากับทุกคนในเรื่องของการปลูกปลูกผักง่ายปลูกผักดีปลูกแล้วปลอดภัยไร้สารเคมีต้องปลูกแบบสไตล์ของหมูอ้วนชวนทำเกษตรกันนี่ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนปลูกผักทานอร่อยๆเลยนะคะสู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ